รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
จริงๆแล้วสาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
นอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬา หรือเอ่อคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆ เพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ข้อเข่า
ครับ
ชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆ
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง
อ่าก็ข้อกระดูกสันหลัง
ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะ แล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆ มันก็มักจะมีการอักเสบตามมา พออักเสบขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
มันก็จะเริ่มปวด
ก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดง อันนั้นอักเสบฮะ
ร้อน อ่าจะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆ มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะ ถ้าบางลงเรื่อยๆ ต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละ อย่างนิ้วมือก็จะงอยาก
อืม
หรืองอแล้วก็ยืดยาก
ครับ
อ่าข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะ มันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย
อืม
อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
ครับ
เอ่ออาจจะปีสองปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
อ่า นี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
เอ่อถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อือฮึ
ส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก หรือพยายามเพิ่ม เอ่อให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
อืม
นะฮะ
คืองานวิจัยของคณะนักวิจัยของเรา เราก็ใช้สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ซึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยร่วมการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อืม ครับ
แล้วผู้บริโภคจึงจะจัดการกับปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง ทีนี้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร สาม ตัวมากเกินไป ก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลิวคินหก และอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ด ทั้ง สาม ตัวนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายมวลกระดูกตามข้อนะครับ
ครับ
เอ่อ สูตรของคณะนักวิจัยของเราเนี่ยก็จะไปลดการหลั่งสารทั้งสามอย่างชัดเจนนะ
อืม
ซึ่งเป็นผลการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับถ้าเราให้อาสาสมัครใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมนะครับสารเจ้าปัญหาสามตัววัดแล้วระดับควรจะเป็นมาตรฐานอย่างนี้แต่ถ้าหากใช้แคปซูลที่เราผลิตขึ้นมานะครับถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเลยสารเจ้าปัญหาทั้งสามตัวมันควรจะระดับเดียวกัน
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวัดวันที่สิบห้าคนที่ใช้งานวิจัย APCO ลดตัวแรกลงเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสาเหตุนี้อาการจึง
อักเสบ
ดีขึ้นนะครับ
อืม
ด้วยภูมิคุ้มกันที่เราปรับลดลงมานะครับอาการที่เราลดลงมาเนี่ยก็ทำให้อาการอักเสบและการทำลายกระดูกตามข้อลดลงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งงานวิจัยก็มีการยืนยันดังที่ปรากฏกันทั่วโลกว่าสามารถทำเช่นนั้นได้ และสารที่เราสกัดแล้วใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยก็เป็นสารที่สกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
อืม
ซึ่งต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนกระดูกผิวข้อที่อาจารย์พูดถึงนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ำในข้อต่างๆนะฮะไม่ให้มาเสียดสีกันแล้วถ้าหากกระดูกผิวข้อมันหายไปเราก็เราก็เจ็บนะครับวันคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและนอกจากนี้ SLE ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษนะครับพาร์กินสันแผลในปากตับแข็ง
อืม ครับ
หอบหืดอาการเหล่านี้มีต้นเหตุเช่นเดียวกันกับอาการ
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเสื่อมก็จะดีขึ้นเรามีตัวอย่างนะครับคุณวิภาเกษระก็มี ปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วก็เป็นอยู่ถึงสี่ปีนะครับ ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างปวดบวมและร้อนขาข้างในขานะครับ ต้องเจาะถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด
อืม
ออกสองครั้งนะที่ข้อเข่า
ครับ
เข่าจะบวมขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน พอได้พักตอนเช้าก็จะยุบ แล้วก็จะบวมใหม่นะครับ นั่งก็ปวดนอนก็ปวด นั่งที่ราบไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือช่วยยกขาในเวลาขึ้นลงจากรถนะครับ เธอก็เริ่มใช้ งานวิจัยของ APCO ไม่นานครับก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นปวดและบวมน้อยลงนะครับไม่มีอาการปวดบวมถุงน้ำที่เข่าหายไปก็ก้าวขึ้นรถลงก้าวขึ้นรถลงรถได้ปัจจุบันไม่มีอาการปวดแล้วเข่าก็ไม่ปวดนั่งไขว่ห้างได้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
เห็นก็บอกว่าไปช็อปทีหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมงโดยโดยลูกสาวนี่บอกว่าแม่หนูไปไม่ไหวแล้ว
กระเป๋าตังค์มันแฟบ
<laughs> ครับ
<laughs>
อันนี้ก็เช่นกันครับเราก็ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่เยอะเกินไปให้น้อยลงแล้วคุณภาพชีวิตก็กลับไปสู่ภูมิสมดุลอีกครั้งหนึ่งอาจารย์สมจิตเกษรบวงครับผู้มีปัญหาข้อเสื่อมและรองช้ำนะครับ
ครับ
เมื่อมีนาคมปีห้าเจ็ด หัวเข่าขวาบวมแล้วก็รู้สึกตึงและปวดนะฮะ คุกเข่านั่งพับเพียบหรือนั่งงอขาไม่ได้นะฮะ แล้ว ยืนทำกับข้าวได้เพียงสิบนาทีก็จะตึงแล้วก็ปวดหัวเข่านะครับอาการเหล่านี้เธอมาเล่าให้เราฟังเองนะครับ ขึ้นลงบันไดก็ต้องจับราวเพื่อพยุงตัวนะครับต่อมาเป็นรองช้ำ เจ็บที่ต้นเท้าซ้าย จนต้องเดินเขย่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานวิจัยของ APCO ช่วงสั้นๆเท่านั้นหัวเข่าก็รู้สึกดีขึ้นตึงปวดน้อยลงแล้วก็ไม่บวมเริ่มนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิและคุกเข่าได้พอสมควร เข้าวัดทำบุญได้ นั่งงอขาได้ตามปกติรองช้ำดีขึ้นไม่ต้องเดินเขย่งแล้วนะครับปัจจุบันอาจารย์สมจิตก็ไปเดินอย่าง smart ได้อีกครั้งหนึ่งนะไม่เจ็บรองช้ำเวลายืนทำกับข้าวก็สามารถเดินได้แล้วก็นั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมง
ครับ อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแหมนั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมงน่าอิจฉานะครับ
เออ
ครับ
อันนี้เป็นกรณีของคนที่มีพฤติกรรม เดิมๆในท่าเดิมๆ เพราะอาจารย์เป็นคุณครู
ใช่ครับ
ต้องเดินขึ้นลงบันไดวันละหลายรอบนะฮะ
ครับ
ซึ่ง มันมันอาจจะเกินเกินกว่ากำลังที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับอาจารย์ไพครับ
ครับ คุณสมจิตนะฮะคุณสมจิตจันทกูลอายุเธอยี่สิบห้าถึงร้อยนะครับ
เอ่อ เจ็ดสิบห้าปีนะครับ
ก็มีปัญหาข้อเสื่อมนะครับสองปีก่อนปวดหัวเข่าปวดมากนะฮะนั่งเฉยๆก็ปวดนะครับเวลายืนสักพักถึงจะถึงจะเดินต่อไปได้นะครับ
อืม ครับ
เวลานอนถ้าพลิกแล้วก็จะปวดเข่าจนตื่นงอขาไม่ได้
อ่า
นั่งพื้นขัดสมาธิไม่ได้ยกขาขึ้นไม่ได้ขึ้นลงบันไดต้องอาศัยการก้าวชิดก้าวชิดจับราวช่วยพยุงขึ้นลงบันไดนะครับก็เดินทางต้องนั่งรถเข็นผลการตรวจของแพทย์ก็พบว่าเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วครับ
ครับ อืมเพราะเจ็ดสิบห้าแล้วนะฮะ
ครับ หลังจากนั้นคุณสมจิตก็เลยใช้งานวิจัยของ APCO ใช้อยู่ไม่นานครับหัวเข่าก็ดีขึ้นเดินแล้วไม่ปวดเดินไปตลาดได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงบันไดสบายขึ้นขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิได้
อืม
ปัจจุบันหัวเข่าดีขึ้นเกือบเป็นปกติแต่ยังรู้สึกดังอยู่บ้างนะคือกึบกับกึบกับอยู่บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเดินได้ทั่วทั้งห้าง
อืม อืมอืม อ๋อ
นะฮะ ก็สาเหตุก็เนื่องจากว่าระดับภูมิคุ้มกันของเขาสมดุลนั่นเอง
อืม
อะไรที่หลั่งมากเกินไปก็ลดการหลั่งลงมานะครับนี่ไม่ใช่ยาเราไม่ได้บอกว่ารักษานะครับ
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ใช้อาหารเข้าไปให้เธอได้ใช้แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันของเธอให้สมดุล
ก็คือกินอาหารเป็นยา
อะไร อะไรที่หลั่งเยอะไปก็กลับลงสู่สภาพปกติแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับบุคคลที่เคยใช้งานวิจัยของ
อืม ครับ
APCO แล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะเยอะแยะเลยครับมากมายผมว่าจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นหมื่น นะอาจจะมากกว่านะครับ
อืม
เพราะเวลาที่เราระดมพลคนเคยเป่าขวดมากันเยอะแยะ
ปวดเข่าครับ
ครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองและศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ